ด้วยความพ่อแม่สอนเรื่องพระเจ้าแล้วก็เรียกสิ่งนั้นเป็นพระเจ้า จนวันหนึ่งผ่านไปหลายหลายอย่างในชีวิตค่ะตั้งวัยเด็กก็มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นเยอะเหมือนแบบโดนอยู่ในชุมชนที่ไม่เคยเจอฝรั่ง แล้วก็เป็นเด็กที่ผิวขาวเลยก็โดนบูลลี่ประจำว่าเป็นผีหรือแบบเด็กๆก็ไม่อยากเล่นด้วย หรือว่าโดนแกล้งอะไรเงี้ยค่ะ หรือจะเจอแบบผู้ใหญ่ที่มีปัญหาที่บางครั้งก็อาจจะอยากจะทำร้ายอะไรเงี้ยค่ะ แต่เลยก็มีโมเมนต์หลายอย่างตอนวัยเด็กที่รู้สึกกลัว หรือแม้กระทั่งแค่กลัวห้องมืดๆอะไรเงี้ยค่ะ พ่อแม่ก็จะสอนว่าไม่มีอะไรในโลกนี้เหนืออำนาจของนามของพระเยซู เพราะว่าพระเยซูชนะทุกอย่างตอนที่มาตายเพื่อบาปของเรามาบอกว่าจริงๆเราเป็นลูกรักของพระเจ้า เราสามารถใช้ชีวิตอย่างที่พระเยซูใช้ชีวิต